แอดมินสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นวันจันทร์ สำหรับแนวทางของวันที่ ยี่สิบสอง เรามาดูย้อนหลังกันก่อนเนาะ เด่นรูด หกเจ็ด นะคะ ที่แอดมินให้ไปนะคะ มีเอ่อมาที่เด้งบนล่างเนาะ สี่เจ็ด กับ ศูนย์หก นะคะ แต่วันนั้นแอดมินบอกวัดวัดวัดใจรูดหกเนาะ ก็มา ศูนย์หก อยู่นะคะ สำหรับเลขชุด เลขชุดมาแค่คู่โต๊ดหกเจ็ดนะคะ อืม มาคู่โต๊ดหกเจ็ดเนาะ โอเค สำหรับ เอ่อ แอดมินก็ยินดีกับท่านที่รูดด้วยนะคะ วันนี้เลขชุดมาแค่คู่โต๊ดเนาะ เรามาดูแนวทางของวันที่ ยี่สิบห้า กันต่อเลยค่ะ แนวทางวันที่ ยี่สิบห้า เด่นรูดนะคะ แอดมินให้เด่นรูด เด่นรูด เก้าศูนย์ นะคะ เด่นรูด เก้าศูนย์ สำหรับเลขชุดวันนี้ เมื่อคืนว่าจะลงให้ช่วงค่ำๆนะคะ เอ้ย เมื่อวานว่าจะลงให้ช่วงค่ำๆ แอดมินกลับมาดึกแล้วนะคะ กลับมาห้าทุ่มกว่าแล้ว เอ่อ คำนวณลงให้ไม่ทันนะคะ ก็ต้องขออภัยกับในความล่าช้าด้วย เลขชุดวันนี้มี แปด ชุดนะคะ ท่านใดมีเลขเด็ดก็นำไปนำไปตัดกันดูนะจ๊ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ สามเก้า สี่เก้า สามศูนย์ สี่ศูนย์ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สามสอง สี่สอง นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ